ละครสั้นซากุระตอน แต่งตัวโป๊เกินไป คลิปนี้สร้างเพื่อความบันเทิง ไม่ควรไปแต่งตัวโป๊ในชีวิตจริง เพราะคนโรคจิต อาจจะมองเยอะก็ได้ และคุณอาจจะไม่ปลอดภัย โอ้ยวันนี้ฉันต้องรีบไปหาเพื่อนอีกนี้แล้วเพื่อนฉันจะมารับไหมนะ โอ้ยไม่มารับอีก แสดงว่าฉันก็ต้องนั่งรออยู่ตรงนี้แล้วนะสิ เฮ้ย ฉันระเบื่อจริงๆเลย นี่นี่นี่พวกแก <coughs> วันนี้ฉันแต่งตัวเลิศเชิดปะ เฮ้ย ฉันต้องแต่งตัวเลิศเชิดแน่นอนเลยยะ ออมเออแก้มใส ฉันว่า เธอก็ดูแต่งตัวโป๊เกินไปหรือเปล่า ฉันว่าเธอไปเปลี่ยนชุดก็ได้นะ แถวบ้านเธออ่ะ ข้างบ้านเธออะยิ่งมีโรคจิตอยู่นะ เออบ้านข้างหลังฉันเนี่ยแหละ โอ้ยใหญ่แก้ว ถ้าฉันให้ถ้าไม่ให้ฉันใส่ชุดแบบเนี้ย แล้วจะมีผู้ชายคนไหนมามองฉันได้ล่ะ อืม ฉันก็ว่านะ <coughs> อ๋อแก้มใสฉันก็ว่านะ เธอควรไปเปลี่ยนชุดเถอะ ถึงแม้ว่าชุดพวกเรามันจะดูไม่ได้สวยเท่าเธอนะ แต่ว่าช่วงเนี้ยโรคจิตก็ระบาดเยอะซะด้วยนะ ไม่เป็นไรหรอกแพนเค้ก มาพวกเราไปเที่ยวกันเถอะ แต่ว่าฉันขอแวะซื้อของก่อนนะจ๊ะ เอ่อก็ได้นะ โอเคไปกัน ฉันเดินเข้ามาในร้านเป็นคนสุดท้าย เจ้าของร้านค้าก็มาทักฉันว่า เออพี่คะ หนูว่าพี่ใส่ชุดแบบนี้มันไม่ค่อยปลอดภัยนะคะ เพราะว่าช่วงเนี้ยเห็นข่าวโรคจิตออกมาเยอะเลยค่ะ โดยเฉพาะโรคจิตในซอยหนึ่งอ่ะ เอ้ยไม่ใช่สิ ถูกแล้ว โดยเฉพาะโรคจิตในซอยหนึ่งแล้วก็ซอยสองค่ะ ฉันนั้นกำลังคิดอยู่ เอ๊ะ ซอยหนึ่งกับซอยสอง ซอยสาม ซอยสองนั่นซอยฉันนี่นาทำไงดีนะ แล้วก็อีกอย่างนะคะ ถ้าใส่ใส่ชุดแบบเนี้ยโรคจิตยิ่งจะมองนะคะ พี่ก็ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะคะ ขอให้ปลอดภัยนะคะ งั้นรีบซื้อของตามสบายได้เลยนะคะ อ่า ขอบคุณค่ะ ฉันกำลังพยายามคิดอยู่ว่าสิ่งที่พี่เขาพูดนั้นเป็นเรื่องจริงไหม ฉันก็แอบกลัวอยู่แหละ แต่ฉันก็ไม่อยากจะเชื่อสักเท่าไหร่ เพราะว่าแถวบ้านฉันโรคจิตที่เพื่อนบอก ก็เป็นคุณลุงเอาขนมมาให้ฉันทั้งวัน อะไรกันนะ ฉันเริ่มจะจะสงสัยแล้วสิ อืมไม่เป็นไรหรอก พี่เขาคงจะเตือนเรามั้ง ตัดฉากมาในระหว่างที่เพื่อนๆกำลังซื้อของ โอ้ยตรงนี้น่ากินจังเลยยำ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 ปึ้ง เอ่อ ของหกหมูเลย พี่คะ หนูควรซื้อ เอ่อ ป๊อปคอร์นหรือว่า corn dog ดีคะ อ๋อ ในร้านเราเนี่ย ที่พิเศษก็จะมีป๊อปคอร์นกับ corn dog นะคะ แนะนำว่าให้เลือก corn dog นะคะ เพราะว่าในร้านเราเนี่ย คนนิยมกิน corn dog กันมากกว่าป๊อปคอร์นนะคะ เลือกได้เลยนะคะ จริงๆจะเลือกได้ตามใจเลยนะคะ ฉันเกรงใจค่ะ อ๋อ ขอบคุณนะคะ โอ้ยน้ำเนี่ย มีแต่ของที่ฉันชอบกินทั้งนั้นเลย มีทั้งโออิชิน้ำหวานน้ำชา โอ้โห เอาให้หมดเลย ของดีมันคุ้มดินา ขอบคุณที่ใช้บริการนะคะ ค่ะ นี่โทฉันว่า corn dog มันอร่อยมากเลยนะเนี่ย เธอลองไปซื้อไหม ไม่เอาอ่ะ ฉันขี้เกียจแล้ว พวกเราไปเที่ยวกันต่อดีกว่านะ โอเค เดี๋ยวเธอเป็นคนขับรถนะ ได้เลยจ้า เอ๊ะ ฉันหากุญแจรถก่อนนะ กุญแจรถฉันอยู่ไหนเนี่ย ระหว่างนั้นก็มีตาแก่โรคจิตข้างบ้าน ของแก้มใสอยู่ อู้ยใจเด็กคนนั้นเด็กข้างบ้านของฉันนี่นา แก้มใส เธอแต่งตัวเซ็กซี่เชียวนะ วันนี้ฉันจะตามเธอไปทุกที่เลย เฮ้อ เออเออแก้มใส อะไรหรอแพนเค้ก ฉันว่านะ ฉันหันไปดูแล้วฉันก็ตะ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 แก่โรคจิตข้างบ้านเธอด้วยอ่ะฮะตรงนั้นเหรอ นั่นก็แค่คอสเพลย์ช่วงนี้คนชอบใส่ชุดสีดำกันน่ะ ไม่ได้แค่มีงานศพหรอกนะ เขาแค่แบบชอบใส่ชุดสีดำกันเฉยๆ มันเป็นแฟชั่นนะ ไม่ต้องไปสนใจหรอก เออแน่นะ แก้มใส แน่สิ แก้ว เออ ฉันก็เป็นห่วงเธออยู่นะ ไม่เป็นไรหรอกฟ้าใส งั้นเราไปกันเถอะ แต่แป๊บนึงนะ ฉันไม่ได้ชื่อฟ้าใส ฉันชื่อแค่ฟ้าเฉยๆ อ๋อ พอดีฉันอยากเติมให้ <laughs> ไป ขึ้นรถกันดีกว่า โอ้ย กว่าจะถึงสวนสนุกเนี่ย โคตรนานเลยอ่ะ นี่เธอพาเราขับรถเล่นตั้งนานเลยนะเนี่ย อ๋อ พอดีว่าคนมันติดเล่นเนาะ <laughs> โอ้ย แกนี่ก็หนักเกิน เฮ้ย แก้มใส แก่แล้วแหละหนัก ยายแพนเค้ก เมื่อวานฉันเห็นเธอเต้นอยู่บนเตียงนอนอยู่อะ <laughs> เห็นเธอโพสต์คลิปอะไรของเธอก็ไม่รู้โคตรตลกเลย เออ ใช่ แพนเค้ก เธอเต้นโคตรตลกอะ แต่ฉันก็ชอบนะ <laughs> เออ พวกเธออย่ามาอำฉันนะ <laughs> ตลกดีเนาะ อยู่นี่เองกันสินะ ฉันจะต้องเดินเข้าไปทักไหมนะ อืม โอ้ยอ้ายใครก็ได้ช่วยฉันด้วยฉันจะตายแล้ว ช่วยด้วย เธอเป็นของฉันแล้ว แกไม่มีวันรอดแน่ <laughs> แต่แกโรคจิตคิดว่าจะมาแย่งเพื่อนของฉันเหรอ เพื่อนของฉันนะ เฮ้ยายหนูบ้านนี่แกสู้ฉันไม่ได้หรอก แน่จริงก็สู้ฉันสิ เอาให้แหลกเลย เนยพูดตามคำขอนะเดี๋ยวเจอ สามสองหนึ่งพลังไฟ ตูมโอ้โหกินกับวัว วัวขี้แตกเลย เป็นไงพลังไฟของฉันเท่ไหมล่ะ เทไหนเอาปากกามาวง อ้ายยายแพนเค้กจะตดให้เขาดมเหรอ ไม่ได้ตดซะหน่อย โอ้โห เขาบอกว่ากินเหมือนวัวเพิ่งขี้เนี่ย อืมอืมอืมเนี่ยเออ โอ๊ยขนาดฉันคายเทปออกมาเนี่ยกลิ่นเหมือนวัวขี้เลยนี่จะตดให้เขาดมเหรอเนี่ย เออจริงๆใช่อ่ะ นี่คือพลังไฟของฉันเองนะ พลังตดยังไงล่ะ เขาตายเลย <laughs> เออ เธอรอดแล้วนะ แก้มใส โอ้ ไม่ต้องมาช่วยฉันแล้ว ดูดิกลิ่นเหมือนวัวเพิ่งขี้เลยเนี่ย เออจะจะตายอีกคนหนึ่งแล้ว เออ เออ ฉันตายแล้ว เฮ้ย กดผิด ยังไง เอ่อ มัมอาจารย์มะเหมียวก็เล่าเรื่องเสร็จแล้วนะครับ เรื่องนี้ได้ทำกับเงามืดนั่นเองวู้ฮู้เงามืดเธอสนุกกับเรื่องนี้ไหม บอกฉันมาสิ โอ้ย สนุกมากมั้งไอ้แมวเป้า ฮะ เมื่อกี้ใครว่าฉันแมวเป้า นี่ เฮ้ยยายชาโดเธอว่าฉันเหรอ ฉันไม่ได้ว่าซะหน่อย ฉันแค่บอกว่าเธอ เอาฉันมาเข้าร่วมแสดงทุกที เอ่อ ซึ่งเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าการแต่งตัวโป๊นั้นมันอาจจะไม่ดีก็ได้ เพราะอาจจะมีโรคจิตคอยตามตลอดเป็น stalker ยังไงล่ะ งั้น งั้นถ้าใครยังเป็นหนูๆเด็กๆก็อย่าแต่งตัวโป๊ด้วยล่ะ เพราะว่าเด็กๆยิ่งไม่รู้เรื่อง เขาก็จะ เอา ตามตลอดแหละ ซึ่งสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้ด้วย ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเงินทองถูกหวยล้าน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 แค่นี้จบนะครับ ถ้ามีตรงไหนผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับ เอ่อ ยินดีต้อนรับอะไรอ่ะ นี่ชาโดยินดีต้อนรับเลยเหรอ ใครจะไปรู้ล่ะ ฉันไม่รู้จะยินดีต้อนรับอะไรแล้วเนี่ย อ๋อ เกอยินดีต้อนรับสู่ช่อง มะเหมี่ยวจอมเล่าเรื่อง เออ เดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้วนะ แต่ยังไม่บอกว่าเปลี่ยนชื่อช่องว่าอะไร งั้นก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ อย่าไปฟังยายแมวเป้านะคะ ไอ้แมวเป้ามันเป็นบ้า เอ้ย นี่เธอว่าฉันเหรอเนี่ย วิ่ง ช่วยฉันด้วย จะโดนไล่แล้วใครก็ได้ช่วยฉันด้วย เอ้ยนั่นมันอะไรเนี่ยอ้ายบ๊ายบายเด้ทุกคนอ้ายจะโดนแล้ว